อ่ะขออนุญาตถามถึงบรรยากาศภาพรวมของงานในวันนี้เลยค่ะ
ค่ะก็จริงๆตอกย้ำเรื่องคุณค่าที่เราคู่ควรเนาะเราทุกคนเห็นแล้วว่าวันนี้ เรามี spokesperson ที่มีมุมมองวิสัยทัศน์เกี่ยวกับคุณค่าที่เราคู่ควรแบบจริงๆ เราไม่ได้เราไม่ได้มี spokesperson เพียงแค่ว่ามา present สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ แต่ว่า attitude ของ spoke ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ชมที่อยู่กับเรามายาวนานมาก การเดินทางที่ยาวมายาวนานมากเนี่ยมันคู่ควรจริงๆนะคะ แล้วก็อย่างนี้ พี พีนะคะที่เขามาเป็นส่วนหนึ่งใน family ของเราเนี่ย พีพีก็เป็นตัวของตัวเองได้แบบจริงๆ คือเราเราชื่นชมน้องมาก เราเลือกน้องมาเพราะเรารู้สึกว่าน้องมี attitude ที่สามารถบอกให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองและเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น นิชาน้องใหม่ล่าสุดของทีมนะคะ ก็ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวเขาเงี้ยค่ะ ก็ ทำให้เรา family ของเรานี่มันแข็งแกร่งมาก เพราะว่าเรามีคนจากทุก generation หลายความคิดหลากหลายประสบการณ์ทำให้คำว่าคุณค่าที่เราคู่ควรเนี้ยมันหลากหลายได้จริง ๆ มันจะเหมือนกับทุกๆคนที่ทุกๆคนวันนี้ก็มีคุณค่าในตัวเองเหมือนกันค่ะ
อาชมจ๋าคุณค่าที่คู่ควรกับที่เฝ้าบอกตัวเองทุกวัน
ค่ะ ชมว่าณอายุปูนนี้นะ ที่เราเอ่อรู้สึกแล้วก็เหมือนแบบตกตะกอนมาอะไรเงี้ยค่ะก็คือ การที่เราสามารถที่จะเป็นตัวของเราเองได้ โดยที่ไม่ต้อง จะใช้คำว่าไม่ต้องเกรงใจใครอะถ้าแบบว่ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะก็คือเป็นตัวเราในแบบที่เราเป็นนะคะค่ะ
อ่ะพี่อาจารย์ลูก
คุณค่าที่คู่ควรเหรอครับ
นะฮะ
ก็จริงๆพี่ว่าก็ก็คือความมั่นใจเนี่ยแหละครับผมความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมไม่ว่ากับใครก็ตามพี่เชื่อว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองอะมันก็จะทำให้เราเนี่ย moving forward ไปข้างหน้าได้ในทางที่ดีแน่นอน
นิชา นิชา
ค่ะ ก็จริง ๆ ก็เห็นด้วยกับที่ทุกคนพูดมานะคะ แล้วนิชาก็อาจจะอยากเสริมนิดนึงว่าแบบ เออ คือบางบางทีเราอาจจะมีวันที่เราไม่ได้ perfect หรือบางทีเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่เราอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองได้ทุกวัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เรารักตัวเองแล้วรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีสำหรับเราให้ ให้ดึงสติกลับมาแบบในการที่ถามตัวเองบ่อยๆ ว่าสิ่งนี้มันใช่สำหรับเราไหมหรือไม่ใช่สำหรับเราเราไม่ต้องไปเลือกตามที่ใครวางไว้ หรือเลือกตามที่ใครบอกให้เราเดินทางนี้สิเดินทางเนี้ยทางนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราสุดท้ายแล้วคนที่เราควรจะถามหรือควรจะ ตอบเราได้มากที่สุดก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะ เพราะเราคู่ควร
ขอบคุณค่าที่คู่ควร
ค่ะ
ค่ะ
step ต่อไปกับการความมีคุณค่าในตัวเองนะ
โอเค
อะไรนะคะ
คำขอคำถามอีกทีได้ไหมคะ
step ต่อไป
อือหือ
ของคำของคำว่าคุณค่าที่คู่ควร
คุณค่าที่คู่ควรจริงๆวันนี้ spokesperson ของเราสามคนมาเพื่อที่จะบอก คนหมู่มาก ทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้คือ วันนี้เราพูดกับทุกคนเพื่อที่จะหวังว่าคนรุ่นใหม่ในสังคม ทุกๆคนในสังคมวันนี้ถ้าเราเดินออกไปแล้วเราพูดว่า นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควร เขาจะตอบเรากลับมาว่า เขาไม่เคยสงสัยเลย แม้กระทั่งวินาทีเดียวนั่นคือภารกิจและ mission ของแบรนด์แล้วก็ spokesperson ของเราเนี่ย
อ่า
ก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีมาก เพราะว่าทุกคน แสดงวิสัยทัศน์ของการรู้จักคุณค่าในตัวเอง แล้วก็พูดพูดมันจากข้างในเป็นพลังที่ออกมาจริงๆนะดังนั้นคือ next step ของเราคือ mission
พี่ชมหนักในฐานะ person ในการส่งต่อพลังบวก เรื่องของการมีคุณค่าในตัวเองให้กับคนอื่นเป็นยังไง อย่างไร
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะก็คือชมว่าเรา พยายามก็คือไม่ต้องพยายามอ่ะมันต้องเป็นตัวเองอ่ะเออมันไม่ต้องคือโอเค
อ่า
อย่างที่นิชาบอกบางครั้งเราเรามีสิทธิ์สงสัยในตัวเองได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าเราอยู่ในยุคที่มัน ทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสื่อทั้งอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เราเกิดแบบว่า self-doubt ว่าเอ้ยฉันผอมไปไหมฉันอ้วนไปหรือเปล่าหรือว่าฉันต้องขาวกว่านี้หรือว่าฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าฉันต้องมีอันนั้นอันนี้เหมือนคนนั้นคนนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เออ ตรงนี้เราก็อยากจะบอกให้ทุกคนว่าแบบ อย่าหวั่นไหวเออแล้วก็ฟังเสียงข้างในของตัวเอง แล้วก็นั่นแหละมองหาคุณค่าของตัวเราเอง แล้วอย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวที มันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วเพื่อเรารักตัวเองเราเรารู้ว่าเออเรามีคุณค่าเราก็จะเลือกแต่สิ่งที่ดีๆ ให้ตัวเอง เพราะว่ามันคู่ควรกับเรา เราจะไม่คอม p r o m i s e จะไม่จะไม่เลือกอะไรที่ไม่ดีสำหรับตัวเราอะเราก็จะแบบ เลือกแต่สิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็จะดีค่ะ
อ่ะพี่พีเลยครับการส่งต่อพลัง
พี่ก็เลยจะมีแฟนที่ดี
อ่า อ่าเลิศ
ลุยเลย
เลิศ
ก็คือทุกคนก็คือสาระหมด
ชอบมาก
ครับผมจริงๆก็ต่อจากพี่ชมละกันจริงๆพี่ว่านั่นแหละครับผมมันคือการที่เราแบบว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองครับผมทุกๆอย่างมันทำได้หมดแหละครับมันอยู่ที่ความพยายามความตั้งใจมากกว่าครับผมถ้าเราพยายามแล้วก็ตั้งใจแล้วพี่เชื่อว่าทุกๆอย่างเราน่าจะทำได้นะครับหมายความว่าทุกๆคนก็น่าจะทำแบบทุกๆอย่างได้
นิชาเลย
นิชา
ค่ะ ทุกคนตอบไปหมดแล้ว
จะมีแฟนที่ด
ก็
เอี
เออ
เขามีอยู่
ไม่มีอยู่
อแฟนที่ไม่อยู่แล้วเขามีอยู่
แล้ว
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 ยังไม่มีเลยขอคนหนึ่ง
เอ้ยอย่าบิ้วอย่าบิ้ว
เฮ้ยเอาเหรอ
ก็ ก็ค่ะก็ให้ทำในสิ่งที่เชื่อค่ะ อย่าให้ใครมาบอก อย่าให้ใครมาชี้ทางเราแทนตัวเรา
เออ
ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะฝากงานดีๆวันนี้เลยค่ะ
ฝากงานดีๆครับ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ จริงๆแล้ว Worth It อย่างที่ภูริบอกว่ามันไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยก็ยังคงจะสนับสนุนกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวแทนนะคะ หลากหลายอาชีพ หลากหลายประสบการณ์นะคะ เข้ามาพูดถึง Worth It ในมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ มันต้องมีสักมุมมองแหละที่ให้ข้อคิดหรือให้ข้อเรียนรู้หรือว่าฮิตใจของเราบ้างว่า นี่แหละ ฉันก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน และนั่นคือ Worth It ที่เขาควรจะรู้สึกอย่างไรค่ะ
โอเคขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
่ะ
เออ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 
เออเออ
โอ้ย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แซวแซวนิชา
แต่แต่นิชาอันนิชาไปเลยถ่ายรูปก่อน insert ก่อนอย่าเพิ่งค่ะ
ถ่ายรูปก่อน ไม่ใช่
นิชานิชาเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ก่อน
ไปจะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อนครับ
ถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปก่อน โอเค
ไปด้วย
ถ่ายรูปก่อน
แม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะ
รีบหนีเลย
เนี่ยเนี่ยเราเราอ่ะรีบเนี่ย
ขอโทษนะหนูขอโทษนะ
ขอกล้องนี้นะคะ ต่อกล้องนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะกล้องนี้นะคะน้องพีพีค่ะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ ขอกล้องนี้ค่ะ พี่ชมค่ะพี่ชมกล้องนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามตรงกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ชมพี่ดีแล้วพี่ชมมาหรอ